สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Hansa Craft ค่ะ คลิปนี้นุ้ยจะมาแบ่งปันวิธีการเย็บผ้าถุงใส่ยางยืดค่ะ เป็นขนาดฟรีไซส์นะคะ วิธีการเย็บง่ายมากๆเลยค่ะ สำหรับการใช้งานนะคะ เพื่อนๆจะใส่เป็นแบบกระโปรง หรือใส่เป็นผ้าถุงกระโจมอกเวลาที่เราอาบน้ำก็ได้ค่ะ ก่อนที่จะไปดูขั้นตอนการทำนุ้ยฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ กดติดตาม Hansa Craft ในทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็นช่อง YouTube แฟนเพจ Facebook IG และ TikTok ค่ะ พร้อมกันแล้วเราไปเตรียมอุปกรณ์และลงมือทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นมาเตรียมวัสดุอุปกรณ์กันค่ะ มีผ้าถุง1ผืน สามารถใช้ผ้าถุงขนาดทั่วๆไปได้เลยนะคะ ซึ่งขนาดก็จะกว้างประมาณ 180 เซนถึง 2 เมตร ส่วนความยาวก็จะอยู่ที่ประมาณ 110 เซนถึง 115 เซนค่ะ วัสดุอุปกรณ์ต่อไปยางยืด ในคลิปนี้นุ้ยจะใช้ยางยืดขนาด 1 นิ้ว 1 กระเบียดหรือประมาณ 3 เซนนะคะเพื่อนๆ ต่อไปด้าย ไม้บรรทัด กรรไกร เข็มหมุด และเข็มกลัดค่ะ เตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วมาเริ่มกันเลยค่ะสำหรับเพื่อนๆที่ใช้ผ้าถุงที่เย็บด้านข้างติดกันเรียบร้อยแล้วเป็นผืนแบบนี้ ให้ข้ามขั้นตอนนี้ไปเลยนะคะ ส่วนเพื่อนๆที่ผ้ายังไม่ได้เย็บริมแบบผ้าของนุ้ยในคลิปนี้นะคะ ให้พับผ้าทบครึ่งให้ด้านผิดประกบเข้าด้วยกันค่ะ เราจะนำไปเย็บริมโดยใช้วิธีการเย็บแบบตะเข็บเข้าถ้ำนะคะ ให้นำไปเย็บโดยใช้ความกว้างตะเข็บจากริมผ้าเข้ามาครึ่งเซนค่ะ เย็บเสร็จแล้วกลับผ้าด้านผิดออกมาด้านนอกค่ะ จัดริมผ้าให้เรียบร้อยให้ตะเข็บอยู่กึ่งกลางสันผ้านะคะ นำไปเย็บริมด้านข้างอีกรอบหนึ่งโดยใช้ความกว้างตะเข็บจากริมผ้าเข้ามา1เซนค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราจะพับเย็บขอบผ้าด้านบนเพื่อทำเป็นช่องใส่ยางยืดนะคะ ให้พับริมผ้าทบกลับลงมาให้มีความกว้างผ้า4 เซนครึ่งรอบทั้งชิ้นค่ะ ได้ความกว้างที่ต้องการแล้วก็ใช้เข็มหมุดกลัดรอบเลยค่ะ จากนั้นนำไปเย็บโดยใช้ความกว้างตะเข็บจากขอบผ้าด้านนอกเข้ามา3เซนครึ่งค่ะ ให้เพื่อนๆเย็บรอบทั้งชิ้นเลยนะคะ และให้เว้นช่องในส่วนนี้ไว้ประมาณ5เซนสำหรับเป็นช่องสอดยางยืดค่ะ เย็บเรียบร้อยแล้วต่อไปเราจะใส่ยางยืดนะคะ สำหรับวิธีการหาความยาวยางยืด ให้นำรอบเอวของเราลบออก 4 นิ้วหรือ 10 เซนค่ะ ตัวอย่างเช่นรอบเอวของนุ้ยคือ 27 นิ้ว นำไปลบออก 4 นิ้ว ดังนั้นนุ้ยก็จะต้องตัดยางยาว 23 นิ้วค่ะ ได้ขนาดยางยืดที่ต้องการแล้ว ก็ให้ใช้เข็มกลัดกลัดติดกับปลายยางยืดและร้อยเข้าไปในช่องที่เราเว้นไว้ค่ะ เสร็จแล้วจับปลายยางทั้งสองข้างวางทบกันแบบนี้และกลัดเข็มหมุดไว้ค่ะ จากนั้นนำไปเย็บนะคะ เย็บเสร็จแล้วใส่ยางกลับเข้าไปด้านในผ้าค่ะ และนำไปเย็บปิดช่องในส่วนนี้นะคะ และให้รูดเกลี่ยผ้าให้ย่นสม่ำเสมอเท่ากันทั่วทั้งชิ้นค่ะ ต่อไปเราจะเย็บล็อกยางยืดให้ติดกับผ้าจำนวน 4 จุดค่ะ ใช้เข็มหมุดกลัดบริเวณที่เป็นตะเข็บข้างไว้นะคะ และใช้เข็มหมุดกลัดมุมผ้าด้านข้างอีกด้านหนึ่งไว้ค่ะ จากนั้นจับจุดที่กลัดเข็มหมุดทั้ง2จุดให้ตรงกัน และกลัดเข็มหมุดสันผ้าทั้งสองข้างนี้ไว้ค่ะ เราก็จะนำไปเย็บตามจุดที่เรากลัดเข็มหมุดไว้ทั้ง4จุดเลยนะคะ เย็บเรียบร้อยแล้วกลับด้านถูกออกมาค่ะ ผ้าถุงใส่ยางยืดแบบง่ายๆก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้นุ้ยฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม Hansa Craft ในทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็นช่อง YouTube แฟนเพจ Facebook IG และ TikTok ค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ